อาทิตย์นี้โชคดีทั้งอาทิตย์พี่น้องเพราะว่า ว่านไก่ฟ้าพญาลอนี่จัดว่าเป็น ว่านที่ให้คุณวิเศษทางโภคทรัพย์นี่ ออกดอกเป็นพวงเลยพี่น้องเต็มเลยพี่ ถือว่าโชคดี หมดอาทิตย์เลย นะครับเพราะว่าช่วง ฤดูการออกพรรษาพอดีพอดีพี่น้องเลย ถ้าขนาดปลายเครือนี่ออกซี่ดอกนี่ หนึ่ง สองสาม สี่ นะครับ แล้วก็กิ่งบนอีก ดอกหนึ่งนี่ ว่านมงคลหายากตัวพี่น้องจัดว่าเป็นว่านมงคลหายากที่ปลูกยากนำเพราะว่า พื้นที่บ่ได้อีหลีเราสิบ่ออกเลยเราสิตายเลย นี่ก็ต้องใส่สปริงเกอร์น้ำประคองไว้แห้งแน่บ่ได้พี่น้องแห้งแน่สิใบหลุดใบเหี่ยวแล้วก็ร่วงแล้วก็ตายเลย